ปาด เฮ้ยไปเว้ยไปเว้ย เฮ้ยไปได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย บ้าไปแล้ว เฮ้ย อย่าบอกว่าขึ้นได้นะ
อ๋อติดแค่นั้นแหละ
พอหยุด
เฮ้ยพี่
พอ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 
ส่งหน่อยส่งหน่อยส่งหน่อย
ลงได้ลงได้
ส่งมาส่งมาพูดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหไม่ได้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยหน่อยถอยหน่อย
มันฟุก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไหนเปิดประตูไอ้ตรงกระจกนี่ดิ ผมดูนี่ก่อน
คืออะไร ไม่ใช่ control
ปลดยัง
เฮ้ยมี traction control ด้วยเหรอพี่
ปลด traction control ไป
อะไรครับหลวงพี่ หลวงพี่ครับ อารมณ์ไหนของพี่ครับ
เอาทำไมอะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กระแทกอะไรวะ
รถจมน้ำนี่ยังไม่ทันไรเลย รถเก๋ง โอ้โห หลวงพี่ หลวงพี่แม่งแน่นอนจริง
ไม่มีอะไร
เฮ้ยต้องกระถาวะยัง
เฮ้ยท่องแล้ว
ไปดิ นี่ดูหลวงพี่
ประจวบอะ
นิสสัน โอ้ บ้าไปแล้ว
รถไง
นี่นะเขา คันนี้ก็ออฟโรด คันนี้มาได้ยังไงเนี่ย โหหลวงพี่แน่นอนนะ มอไซค์จมยังไม่ทันไร
นี่เผาเดียวของพี่ได้เผาเดียวสองเผาโอ้สบายตาเล่ก็ละ
โอ้แน่นอนจริง นั่ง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  หลวงพี่หลวงพี่
โอ้ย
หลวงพี่ลอง
เฮ้ยได้ว่ะ
ตรงนี้มันจะรั่วรั่วรั่วเดี๋ยวตรงนี้ดีกว่า
น้ำปานะ ได้ไหมบอกแล้ว
เอาพี่ได้ถือไว้
นี่ ขวดอยู่ไหนขอยืมขวดหน่อยไหม นี่
ลิ้นจี่ที่หอเคย
ใส่แล้วผส
เฮ้ยกูไม่ได้โฆษณานะ
กินเปล่า พี่เด้
มโซดาใช่ไหม
ลิ้นจี่ที่หอใช่ไหม
เป็นไง
เคยกินป่ะพี่
เออเหมือน
โอ้โห
นะ
อันตรายเลยนะ
พี่ การ
ฮะ
พี่เด้เขาบอกไม่เคยลิ้นจี่ที่หอไม่เคยกินลิ้นจี่ที่หอ
อมพระประธานมาพูดผมยังไม่เชื่อมันเลยพี่
เห็นไหม
ได้ยังรู้เลยโอ้โห
บอกแล้ว
อ๋อที่มันเป็นแบบเหมือนแค่หัว
หัวอะไร
ใช่ไหม
พวกแบบพวกไซรัปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
พี่เล่เนี่ยเอาไว้กิน
ใช้แก้วหวานแทนน้ำตาล
เฮ้ยพี่เล่ ผมว่าเอานี้ออกดีกว่าเอาถุงออกดีกว่า
ฮะ
ดึงอันนี้ออก
กินก็ได้นี่ก็ได้เออ
ดึงอันนี้ใส่นู่น ดึงอันนี้ใส่นู่น
ตอนแรกนึกว่าเหมือนโค้กซีโร่แต่นี่อร่อยกว่า
ใช่ใช่
โค้กซีโร่จะจืดๆไปหน่อย
ไว้กิน
พรุ่งนี้ไอพรไม่เข้าไปนะ
เอานี่
ฮะ
ไอพรกับน้องมันไปนอนที่บ้านกู
บ้านใคร
บ้านนอนที่รีสอร์ทไอพรนะกับน้องมันนะ
อ๋อไอพร
เออมันจองห้องไว้ พอแล้ว
ถือนี่อีกรอบพี่ถือนี่อีกรอบ ผมผิดทำผิด
FC ก็ถามว่ารถจมน้ำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อวิ่งได้แล้ว
เออ
เตรียมออกศึกอีกรอบหนึ่ง
เออต้องทำอะไรไปบ้าง ขั้นแรกอันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
สเต็ป อันดับหนึ่งเลยเหรอ
เออ
ให้น้ำมันเครื่องออก
ถ่ายน้ำมันเครื่องออกอันดับสอง
มันเป็นของคุ้นเคยไปแล้ว
ถอดท่อเพราะว่าน้ำขังในท่อ
เออ เออ
ขี้เกียจยกหน้า
เอออันดับสาม
ถอดหัวเทียน
ถอดหัวเทียน สี่
ก็สตาร์ท ให้ลูกสูบมันดันน้ำออกตรง
อ๋อน้ำอยู่ในห้องเครื่อง อือฮึ
แล้วก็เอาน้ำมันเบนซินผสมน้ำมันเครื่องไปหน่อยนึง ให้มันล้างคราบน้ำมัน
กี่รอบกี่รอบ
4-5 รอบอ่ะ
สี่ห้ารอบ
แต่รอบนี้เบากว่ารอบที่แล้วรอบแรก
บ่
ใช้ได้แล้ว
เหรอ
เสียงเหมือนเดิม
อ่า
ใช่
เริ่มคล่องแล้วใช่ไหม
มันเป็นเรื่องคุ้นเคยไปแล้ว
คือคราวต่อไปกู
เฮ้ยมีพวกถามแล้วบอกโอ้โหนี่แม่งใจแม่งได้ว่ะ <laughs> ไอคนที่บอกว่าใจได้เนี่ยคือดูครั้งนี้ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งมาแล้ว บอกว่าเฮ้ยมันไม่รอดนี่อีกนิดเดียวรอดเดี๋ยวรอครั้งที่สามมาแน่
ครั้งแรก <laughs> ใจเย็นใจเย็นเช็ดใจเย็น
เสียดายไปมันไปจนช่วงน้ำเยอะด้วยอะใช่ไหม เออน้ำเยอะนิด อีกนิดเดียวโอ้โห กูว่ามึงปิ้นในตรงนั้นน่ะ ปิ้นหินน่ะ
ปกติแล้วมัน <coughs>
ถ้ามันวิ่งตรงไปเลยไม่ปิ้นนะกูว่ารอดนะ
มันจะ ปกติแล้วมันจะต้องแบบน้ำใสมันจะเห็นหินแล้วมันจะแบบวิ่ง
ใช่
ตอนนั้นมันขุ่นหน่อยมันเริ่มนั่นนะจริงๆมันต้องยืนขี่เพื่อได้เห็น แต่ครั้งแรกก็ไม่ได้ยืนครั้งแรกก็นั่ง
นี่มึงผ่านเลเวลน้ำใช่ไหม ไปขึ้นเลเวลขึ้นเขามันดีกว่าเขาจะ
ก็อยากไปแก้ตัวเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวกูขึ้นบายพาสแล้วกันนะ
เฮ้ยไม่ได้
ฮะ
บ้า คนเขารอดูอยู่แม่
ดูความชิบหายกูอ่ะ
<laughs> นี่รอคนนี้อยู่เลย
รอ
ไม่ไปสักทีอ่ะ
เออรอ
อะไร
โอ้โห
ปาเจโร่หรือไทเกอร์
เอ้ย รถถังเขาดิ
อ๋
ลุยน้ำสักรอบนึง
ยังไม่ว่างยังไม่ว่างเอาวันนี้เขา พี่แป๊ะจะไปหุบไหมเหรอ
ไปแล้วมั้งคนเดียวเนี่ย
เหรอ ไปคนเดียวเลย แล้วไปไง
ไม่รู้อะ
อารมณ์ไหน
เออ
วินก็ไม่มี
ทริปนี้เป็นทริป ปิคนิคกันธรรมดานะครับ ชายทะเลหาดเขาเต่า ต้องยอมใจ สิทธิ์เลยครับ เขามีแต่ออฟโรดลงมาที่ชายทะเลนะครับ สิทธิ์นี่เอารถเก๋งมาเลยนะครับนิสสันเทียน่าใช่ไหมคันนี้ สุดยอดนะครับ โอ้โหใจนี่แบบ <laughs> เกินล้านเลย ดูว่าวิ่งลงมาเฉยเลย นี่ครับตอนนี้ขาขึ้นแล้วครับกำลังจะขึ้นแล้วครับ
ค่อยๆค่อยๆ อ่ะ
จะจมตรงนี้
ไป
ลายขวาให้อยู่ลายนู้น
เออ
ลายซ้ายให้ ตรงมาตรงมา
มันต้องส่ง
เอาส่งอ่ะ
มันต้องส่งไปตรงนี้ตรงนี้มันเลือก
ไม่ต้องส่งแรงเกินนะ โอ้โหมันลื่นแล้วอ่ะ
ต้องส่งอีก
ส่งอีกส่งอีก หลวงพี่บอกว่าต้องส่งอีก
ส่งให้หน้ามันตรงเนี้ยส่งให้หน้าตรงนี้พอ
ปาด เฮ้ยไปเว้ยไปเว้ย เฮ้ยไปได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ย
ไปห่างไปห่าง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้โหเฮ้ย บ้าไปแล้ว เฮ้ย อย่าบอกว่าขึ้นได้นะ
อ๋อติดแค่นั้นแหละ
พอหยุด
เฮ้ยพี่
พอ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 
ตรงหน่อยตรงหน่อยตรงหน่อย
อ่ะส่งได้อ่ะส่งได้
ตรงมาตรงมาพูดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหไม่ได้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยหน่อยถอยหน่อย
มันฟุก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไหนเปิดประตูไอ้ตรงกระจกนี่ดิ ดูนี่ก่อน
อะไร ไม่ใช่ control
ปลดยัง
เฮ้ยมี traction control ด้วยเหรอพี่
ปลด traction control ไป
เอาแล้ว
ปลดแล้วอ๋อตรงถอยอีกนิดนึงถอยออกมา
เฮ้ยมี traction control ด้วยเหรอ เอาเฮ้ย ล่ะ
ถอยไปอีกแค่นี้โอ้ตรงนี้สบาย ออกตัวเรื่อยๆแล้วครับพูดเลยวิ่งชิดซ้ายหน่อยปีนลอยข้างซ้ายไปเห็นป่ะ
นั่น
ถอยอีกหน่อยได้เดี๋ยวตรงนี้มันฟรีถอยมาถอยมาถอยมาเดี๋ยวโต้ไม่ต้องกลัวหรอก
นั่น โอ้โห
เดี๋ยวฟรีง่าย
นี่ เทรนเนอร์อยู่เทรนเนอร์อยู่
เอาพอ นู่นน่ะ ซ้ายค่อมลอยด้านนู้นเห็นไหมเอา
ไปแล้วเว้ยลูกพี่ไปแล้วเว้ย
ไปเลยพูดเลย นั่นแหละไป
โอ้โห
พอ ส่งถอยมาถอย
มันไม่มีแรงส่งอะพี่
ถอยนี้ถอยนี้ถอยไปอีก
เมื่อกี้ถ้ามันมีแรงส่งนะไปแล้ว
ซ้ายไปซ้ายซ้ายนี่ไปขวาซ้ายมา
ลงมาอีก
เอาเว้ย ไม่ยอมเว้ย
คืน
นี่หลวงพี่ไม่ยอม
อ๋อ
เอาไป
เนนยอมแต่หลวงพี่ไม่ยอม
พูดเลย
เฮ้ยไปได้แล้วเนี่ย
ซ้ายไปซ้ายไป
เฮ้ย โอ้โห พอ
พอแล้วพอ
โอ้โห
ต้องไปส่งจากข้างล่างอีก
เนนยอมแต่พระไม่ยอม
ต้องถอยไปใหม่พี่
เดี๋ยวบอกให้ไหม
ต้องถอยไปเริ่มใหม่
ถอยมา
เอา
ต้องปลด traction control ตั้งแต่แรก
เฮ้ยเขามีระบบ traction control
ซ้าย ไป ลงไปอีกลงอีก
ปลดหรือมีอ่ะพี่
ต้องปลด
เหรอเพราะอะไรอ่ะพี่
แล้วก็ลอยขวาเลย ลอยขวาได้เลยเอาส่งเดี๋ยวช่วยเข็นไป
โอ้โหไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
ยาว อย่าเบาไปเลย
โอ้โห
พอ เละซะแล้ว ฟรี
มันฟุกแล้ว
ดูดิ ลากสิ
ลากดิ โอ้แน่นอน
พี่เล่ดูที่เกี่ยวมีเปล่าดูดิ ไปวะ
เต็ด
นิ่มนิ่ม
ถอยลงไปหน่อย ถอยลงไป
โดนกันชนแน่เลย
เออใช่ใช่พอ
ดึงนะโดนกันชน
ตรงไหนวะ เดดูดิเกี่ยวตรงไหนได้นะ
ไม่มีที่เกี่ยว
โอ้โหไม่มีที่เกี่ยว
อีกหน่อยเดียว
เนี่ยมันติดจุดพักนี่ไง
เออ
มีที่เกี่ยวอยู่
ต้องไปซ้ายไหมต้องไปซ้าย
เนี่ยวงเนี่ย
เนี่ย อ๋อมีที่ลากอยู่
เอา
มันต้องงัดไอ้นี่
ไม่ใช่ใช่เหรออันนั้นใช่เหรอ
อันนี้ที่ลาก
เออใช่แต่มัน
มันจะตะขอเกี่ยวได้ไหมนะ
นั่นมันมีหูอยู่
อ๋อ
งัดทีดิ
มันจะไม่รีบด้วย
อ๋อ มีหู แต่ไม่ค่อยดู อันนี้เขาเรียกว่าหูอะไรครับ หลวงพี่
ฮะ
เขาเรียกว่าหูอะไรครับ
หูอะไร
หูที่ลากเนี่ยครับ
เป็นหูที่มันมาพร้อมกับ
กับรถ
ใช่ตรงนี้
อืม ฮะอ๋อโทษโทษ อู้โทษ นั่นไงนี่ไงหู
ไม่เคยใช้
เออใช้ซะใช้ซะ โอ้มีแล้วมี หลวงพี่บอกมีแล้วหู
อ๋อมีเกียว
โอ้นี่ หูหมี
ได้เหยียบเบรกให้หน่อยดิ
โอ้
เดี๋ยวมันไม่มีสตอรี่
เอ้ย
แม่งเล่นทุกขันแล้วกูอ่ะ
เอาพังเป็นคันๆไป โอ้ยแน่นอน
เดี๋ยว คุณนายบอกดี
ยายรู้เออ
โอ้โหไม่ทันแล้วไอ้
<laughs> อุ้ย
มันต้องส่งตั้งแต่ข้างล่าง คิดว่าจะออกซ้ายไง เอาละ เดี๋ยวเพื่อ
มาไปนะ
ต้อง ให้พี่ โจวินนะฮะ จริงๆแล้วอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว อีกนิดเดียวจะขึ้นแล้วได้แล้ว
ผมใส่น้ำมันเฟืองไว้เยอะเหนียวหน่อย
นี่เก็บสายเลย
เดี๋ยว เอาดึงเลย
ปี
โอ้โห ไม่ได้แล้วต้องปล่อยแล้ว ไม่ได้ใช้นาน
ไม่ใช้อะไรนะคือน้ำมันเกียร์
เราปลดฟรีเนี่ยเราปล่อยฟรีเนี่ย
เล่นซะสางเลย อ๋อ ไป โอ้โห มีแต่ก็ดึงออฟโรดด้วยกันทั้งนั้น <laughs> โอ้
หักซ้ายมาหักซ้ายมาหักซ้ายมา หักซ้ายมาเดี๋ยวตกร่องหักซ้ายมา หักซ้ายมา หักซ้ายมา ซ้ายมาซ้ายมา ขึ้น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 
ไปต้ม หน้าหลวงพี่ ภายหน้าหลวงพี่เลย <laughs> อ๋อ หลวงพี่บอกโอเคไม่เป็นไร อ๋อ อ๋อนี่ มีแบบ กลุ่มให้
รวดเร็วทันใจอวอเร็วอ่ะเจ๊
ขอบคุณครับ
ครับรอ
รอแป๊บรอแป๊บ
ติดเข้าซ้ายไปเลยก็ได้
เออ
เข้าซ้ายเบียดข้างคุณโจ
ว้าบโอ้โห มีตีวงอย่างเร็ว ระวังกำแพงนะคุณครู ตั้งลำตั้งลำเลยตั้งลำ ยังไง ทำไมนิ่ง อ้าว ทำไมนิ่งเนี่ย อ๋อกำลังใส่โฟอยู่ ยังไงยังไง เอานิ่ง ยังไงคุณครู มีสายไฟมีสายไฟคำเกียร์ มีสายไฟคำเกียร์ อ๋อ อ๋อควานหาเกียร์ผิดเกียร์ถูก โอ้มาแล้วมาแล้วดืบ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 เลย อ๋อเมื่อกี้หาเกียร์ไม่ถูก โอ้ย แสดงว่าควานหาเกียร์ไม่ถูก <laughs>